สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S.Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนโดยประมาณสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์อิทธิพลของดาวที่มีผลตั้งแต่ 17 พฤศจิกายนไปจนถึง 15 ธันวาคมโดยประมาณ ซึ่งนอกจากการขยับตำแหน่งของดาวบางดวงแล้วนะคะ บทบาทและก็คุณภาพการให้ผลก็จะมีที่เปลี่ยนแปลงไป คุณดูที่ดาวเสาร์นะคะ สถานะเขากลับมาเป็นสีขาวค่ะ จะเดินหน้าเป็นปกติตั้งแต่ 19 พฤศจิกายนนี้นะคะและที่สำคัญก็เป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าในรูปแบบต่างๆค่ะ ศีลธรรมความถูกต้องกฎหมายผู้หลักผู้ใหญ่ ฉะนั้นนะคะทิศทางที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ เช่นเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรม หรือว่าอะไรที่ทำแบบปิดทองหลังพระก็จะมีคนเห็น เกณฑ์ของการเดินทางไกลอันเนื่องมาจากเรื่องของการทำงานก็อาจจะมีเข้ามา สิ่งที่สะดุดติดขัดในเรื่องที่เคยพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็น่าที่จะเริ่มมีความคืบหน้าเข้ามาให้เห็นได้บ้าง หรือว่าเป็นความลำบากใจที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกันค่ะ ที่คุณอาจจะทำใจยอมรับแล้วก็ปล่อยวางได้มากขึ้น หรือว่าเป็นการได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถที่สูงขึ้นกว่าเดิม มันเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ เกณฑ์ที่ว่ามานี้เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างค่ะ ซึ่งจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนก็คือหลังวันที่ 19 พฤศจิกายนเป็นต้นไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่านะคะ ทั้งด้านที่ดีและเสียมันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้สักทีเดียว เพราะว่าแค่ดาวกลับมาเดินหน้าเป็นปกติ แค่ว่ามันจะมีทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ไม่ได้ติดขัดหรือว่าหยุดชะงักเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ ซึ่งจะสลับกับดาวพุธนะคะ ที่เขาจะอยู่ในสถานะที่เป็นสีแดงแทน สำหรับผู้ฟังใหม่นะคะ ตัวแทนของดาวที่เป็นสีแดงก็คือมีการโคจรที่วิปริตค่ะการให้ผลที่เกี่ยวกับดาวดวงนั้น มันก็จะมีการขับเคลื่อนได้ช้า หรือไม่เป็นไปดังที่ตั้งใจได้สักทีเดียว แต่ละช่วงก็จะสลับกันไปแบบนี้แหละค่ะ ดาวนั้นเดินดีดาวนี้เดินเสีย ซึ่งเราจะทำสัญลักษณ์ให้เห็นเป็นแดงกับขาวไว้ และดาวพุธนะคะ ก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ยาวไปจนถึงสิ้นปีค่ะ ถือว่าเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญของพวกคุณในช่วงเวลานี้เลยก็ว่าได้ และจุดเด่นของคลิปนี้นะคะ หลักๆแล้วจะมีอยู่2จุดหนึ่งก็คือมีอานิสงส์ที่ดีจากเกษตรที่แลกเรือนนะคะ ระหว่างดาวศุกร์แล้วก็ดาวพฤหัสที่เขาสลับตำแหน่งกัน 2ก็คือภพปัตตนิค่ะ ที่มีดาวเข้าไปกระตุ้นถึง3ดวง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เล็งลัคนานะคะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของผู้คนค่ะ ย่อมที่จะทำให้คุณได้รับผลกระทบจากผู้คนรอบข้างได้ในบางเรื่องอยู่ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ซึ่งถ้าคุณสังเกตให้ดีนะคะ ช่วงที่ภพอริแสดงผล จะเริ่มมีสิ่งที่สะสมบ่มเพาะบางอย่างที่รอการเปลี่ยนแปลงหรือว่าต้องแก้ไข ซึ่งจังหวะนี้นะคะสำหรับบางคนก็อาจจะเห็นสัญญาณของความพลิกผันบางอย่างอยู่แล้วด้วยก็ได้ ซึ่งเมื่อดาวอยู่ท่ามกลางตำแหน่งที่ดีและเสียพร้อมกันแบบนี้นะคะ ก็จะส่งผลทั้งในด้านที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับ มันจะเกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกัน สำหรับลัคนาราศีพฤษภนะคะ ผลจากดาวศุกร์ที่เข้าไปกระตุ้นอยู่ในภพปัตตนิก่อนหน้านี้ จะมีผลกับดาว3ดวงที่กุมร่วมกันอยู่ตอนนี้ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนที่หลากหลายนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งที่ส่งเสริมแล้วก็บั่นทอน จังหวะนี้ยังคงต้องระวังเรื่องของการคบคนค่ะ และโดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามบางสถานะนะคะ ก็น่าที่จะมีเหตุให้คุณจะได้ขุ่นข้องหมองใจอยู่ได้บ้าง หรือถ้าจะต้องไปติดต่อประสานงานทำอะไรร่วมด้วย ก็จะมีความล่าช้าติดขัดได้พอสมควร กับบางสถานะก็จะมีความเป็นไม้เบื่อไม้เมากันได้ค่ะ การทำอะไรกับผู้อื่นนะคะ จะไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควร บางคนในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เป็นทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้ หรือว่าต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการใช้เงินแก้ปัญหาบางอย่าง ซึ่งหลังจากนี้นะคะ ดาวศุกร์ก็จะขยับไวมากค่ะ แต่ละตำแหน่งนะคะจะอยู่ไม่ถึงเดือนไปจนถึงสิ้นปี ส่งผลถึงพวกคุณนะคะว่าการกระทำอะไรก็น่าที่จะต้องเร่งรีบไปสมดเหมือนกัน สิ่งที่สะสมบ่มเพาะมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือว่ามีความลังเลไม่แน่ใจ เมื่อดาวศุกร์เข้าไปอยู่ในภพมรณะ คุณน่าที่จะมีการตัดสินใจอะไรเด็ดขาดบางอย่างได้ ซึ่งเรากำลังจะเชื่อมโยงไปที่ดาว3ดวงนะคะ ที่จะเข้ามาส่งผลต่อจากดาวศุกร์ในภพปัตตนิ สำหรับพระเกตนะคะ เขาส่งผลมาแล้ว แล้วก็จะมีผลอยู่ในตำแหน่งนี้ไปจนถึงวันที่ 4 ธันวาคม ส่งผลที่ดีที่เกี่ยวกับการทำงานนะคะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะต้องรับมืออยู่กับเรื่องใดก็ตาม สังเกตนะคะว่าการงานของคุณมันก็จะมีทิศทางที่ไปต่อได้เอง เรื่องของเครือข่ายสังคมคนรู้จักที่พึ่งพาช่วยเหลือกันได้ยังมี แค่ว่าจะมีอุปสรรคที่อยู่จากคนรอบข้างบางสถานะอยู่ได้บ้าง เรื่องของลาภผลจากการทำงานนะคะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากค่ะ ทำให้เต็มที่เต็มกำลังไปก่อน ยังเป็นช่วงของการสะสมผลงานความดีความชอบนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงของการเก็บเกี่ยวหรือว่าเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง สำหรับดาวพุธแล้วก็ดาวอาทิตย์นะคะ เมื่ออยู่ในตำแหน่งนี้ก็เหมือนกับว่าจะต้องมีชั้นเชิงค่ะ การชิงไหวชิงพริบ บางอย่างบางเรื่องก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการรับมือ โดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารนะคะ ตรงนี้เป็นผลมาจากดาวพุธที่อยู่ในสถานะที่เป็นสีแดงด้วยส่วนหนึ่ง ความน่าเชื่อถือบางอย่างก็อาจจะถูกลดทอนลงไป หรือว่าการสื่อสารนะคะอยากจะพูดอย่างหนึ่งแต่ว่าคนฟังก็อาจจะเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาร้ายแรงค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญนะคะคุณก็ควรที่จะต้องเรียบเรียงแล้วก็ไตร่ตรองให้ดี และก็ควรหลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นในทางลบไว้ก่อน ต่อให้คุณจะพูดด้วยเจตนาดีก็ตาม แค่ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการบ้างนะคะตรงนี้ต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไปค่ะ สำหรับคนที่อยู่ในสายงานที่ต้องใช้การสื่อสารการให้ข้อมูลคุณอาจจะต้องระวังเกณฑ์นี้มากเป็นพิเศษ ดาวทั้งสองดวงนี้นะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องใช้เงินไปกับการแก้ปัญหาบางอย่างบางคนนะคะก็อาจจะต้องวิ่งเต้นนะคะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจหรือว่าตำแหน่งเหนือกว่าทำเรื่องสำคัญบางอย่าง เกณฑ์นี้จะหมดไปนะคะหลังจากที่ดาวทยอยย้ายออกจากภพอริ แต่ก็ปัญหาบางอย่างบางเรื่องก็ใช่ว่าจะหมดไปซะทีเดียวค่ะ เหมือนกับว่าพวกคุณกำลังพยายามที่จะแก้ไขหรือว่าทำไปทีละเรื่องนะคะทีละอย่างเพราะมันก็มีทิศทางที่จะค่อยๆคลี่คลายแค่ว่าอาจจะต้องใจเย็นๆสักหน่อยค่ะ และภาพรวมที่เกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์ความมั่นคงความเป็นอยู่เรายังตัดทิ้งไม่ได้นะคะยังมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงพลิกผันได้ในอนาคต โดยเฉพาะนะคะกับคนที่คุณมีแผนที่จะย้ายถิ่นฐานที่อยู่ช่วงปลายปีหรือว่าหลังปีใหม่ไปแล้วตรงนี้มีเกณฑ์นะคะตอนนี้ก็อาจจะกำลังอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมเตรียมเอกสารทำเรื่องต่างๆอยู่ด้วยก็ได้ เพราะว่าเกณฑ์นี้นะคะก็คือคุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนที่หลากหลายค่ะแล้วก็มีเรื่องของบ้านหลักทรัพย์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยมันเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะทั้งในด้านที่ดีแล้วก็ปัญหาที่คุณจะต้องเข้าไปเป็นธุระจัดการได้หมดนั่นแหละค่ะ ตรงนี้นะคะเรากำลังจะเชื่อมโยงไปที่ดาวอาทิตย์ต่อเลย ซึ่งในตำแหน่งนี้นะคะก็จะมีจุดที่ไม่ส่งเสริมอยู่หลายเรื่องซึ่งอันที่จริงนะคะที่เกี่ยวกับลาภผลที่ได้จากหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ ถ้าใครนะคะสามารถจัดการให้เสร็จสิ้นไปก่อน 17 ตุลาคมที่ผ่านมาได้นั่นก็คือคุณได้ลาภผลไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายหรือว่าลาภผลในรูปแบบใดก็ตามซึ่งนั่นคือช่วงนาทีทองทุกอย่างมันจะมีช่วงเวลาของมันค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าภพอริเรื่อยมาจนถึงตอนนี้คุณจะเริ่มทำอะไรได้ยากขึ้นแล้วนะคะที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์การขับเคลื่อนไม่ได้มีปัญหานะคะสำหรับดาวอาทิตย์แค่ว่าเข้าไปตกอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมมากหรือน้อยเท่านั้นเอง เราให้คุณทราบหลักการตรงนี้ไว้ก่อนนะคะจะได้ทราบที่มาที่ไปของการตีความเพราะว่าเรื่องราวมันจะมีความต่อเนื่องกัน ตรงนี้นะคะเลยบ่งบอกว่าคุณน่าที่จะมีอุปสรรคบางอย่างที่รับมือกับเรื่องในบ้านเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันค่ะตรงนี้ขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุแล้วก็สถานะของพวกคุณแต่ละคนด้วย เพราะว่าทั้งเรื่องของธาตุสภาพแวดล้อมรอบตัวนะคะไม่ส่งเสริมดาวอาทิตย์สักเท่าไหร่ในตำแหน่งนี้ มีพลังงานของความกดดันและก็ความอึดอัดอยู่ค่ะ เราอาจจะยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพได้เพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ อาจจะมีใครบางคนในครอบครัวมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ อยู่ระหว่างการรักษาดูแลนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะกลายมาเป็นภาระหน้าที่รับผิดชอบของคุณด้วยส่วนหนึ่ง 2 ก็คือคุณอาจจะต้องทำหน้าที่เป็นคนกลางนะคะ อยู่ระหว่างคู่ครองหรือว่าญาติพี่น้อง พ่อแม่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยลงรอยกัน อยู่ท่ามกลางปัญหาระหว่างคนรอบข้างนั่นแหละค่ะว่าง่ายๆ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ถ้ามีแผนที่จะทำอะไรร่วมกันก็อาจจะเกิดความขัดแย้งกันได้บ้างกับใครบางคนในครอบครัว โดยเฉพาะนะคะ ถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณจัดการได้นะคะ แต่ก็ต้องตกลงแล้วก็พูดคุยกันให้ชัดเจนค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งนะคะที่มักจะมีปัญหาตามมาภายหลัง ก็เป็นเพราะว่าตกลงกันไม่ชัดเจนตั้งแต่ตอนแรก ซึ่งบางอย่างบางเรื่องคุณก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการรับมือดูตามความเหมาะสมด้วย และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็อย่างที่เราบอกไป อาจจะกำลังเตรียมเรื่องของการย้ายถิ่นฐานที่อยู่ และสำหรับวัยเรียนนะคะ วัยทำงานทั่วไป สิ่งที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนก็อาจจะด้วยเรื่องของการสร้างรากฐานความมั่นคงในรูปแบบต่างๆ เช่นกัน เพราะว่าดาวอาทิตย์นะคะ เรื่องของความมั่นคงมันเป็นไปได้หลายรูปแบบ อาจจะพาตัวเองนะคะ ไปเข้ากลุ่มเข้าสังคมที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันค่ะ หรือว่าเป็นอาชีพเฉพาะทางอยู่ด้วยก็ได้ เราให้น้ำหนักไปในเรื่องของช่องทางโอกาสนะคะ ที่คุณจะสามารถต่อยอดได้เองในภายหลัง หรือว่าจบโปรเจกต์เก่านะคะ กำลังรอเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอยู่ด้วยก็ได้ และเรื่องของสังคมเครือข่ายก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นตามไปเอง หรือบางคนนะคะ คุณอาจจะดึงจังหวะที่จะปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย จังหวะนี้ก็อาจจะกลับมาขับเคลื่อนทำเรื่องนี้ต่อเลยก็ได้ค่ะ ต่อกันด้วยที่ดาวพุธนะคะ ซึ่งที่จริงแล้วนะคะ เขามีสถานะที่เดินผิดปกติแทบจะตลอดทั้งปีนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวก็เดินช้า เดี๋ยวก็เดินเร็ว เดี๋ยวก็หยุดนิ่ง แต่ว่าด้วยความที่เขาขยับย้ายราศีไวนะคะ บางทีผลของดาวพุธเองเนี่ยเราแทบจะจับสังเกตแทบไม่ทัน แต่ที่ให้ความสำคัญนะคะ จัดให้เป็นสีแดงในช่วงนี้ ก็เพราะว่าเขาไม่เคยอยู่ในตำแหน่งไหนนานเท่านี้มาก่อนเลยนะคะ ถ้าเราจำไม่ผิด ส่งผลนะคะ อยู่ในตำแหน่งนี้ไปจนถึงวันที่ 2 มกราคมปีหน้า นี่คือความแตกต่างนะคะ จากช่วงที่ผ่านมา และที่สำคัญเขาเป็นดาวตัวแทนการเงินของพวกคุณ คุณยิ่งต้องควรทราบค่ะ จะได้วางแผนเรื่องของการทำมาหาได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายกันนะคะ จากนี้ไปจนถึงปลายปีได้เลย อันดับแรกนะคะ เมื่อดาวย้ายออกจากภพอริ ภาระรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของคุณก็น่าจะเบาบางลงได้บ้างนะคะ กว่าช่วงที่ผ่านมา ถือว่าได้พักหายใจหายคอที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายด้วยส่วนหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็เหมือนจะมีเข้ามาทุกทิศทุกทาง ตรงนี้เป็นข้อดีอย่างแรกที่เราเห็น สำหรับเรื่องของธาตุนะคะ สภาพแวดล้อมรอบตัวก็ถือว่าอยู่ถูกธาตุค่ะ ส่งผลในเรื่องของการทำมาหาได้ของคุณก็จะมีการขับเคลื่อนได้ด้วยส่วนหนึ่ง ฉะนั้นผลของการเดินผิดปกติของดาวนะคะ เราแนะนำคุณไประวังในส่วนที่จะต้องเกี่ยวข้องหรือว่ามีผลประโยชน์ร่วมกับผู้อื่นดีกว่าค่ะ เช่นนะคะ ถ้าคุณทำการค้าการขาย ช่วงนี้ลูกค้าของคุณนะคะ หรือว่าคู่หุ้นส่วน ดาวอยู่ในสถานะที่เป็นสีแดงเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นลูกค้านะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยมีกำลังซื้อเท่าที่ควร คนที่ทำการค้าการขายนะคะ คุณอาจจะต้องวางแผนเรื่องนี้เผื่อไว้ด้วย ว่าจะต้องรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร อีกทั้งนะคะ ถ้าคุณจะต้องร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรกับใคร คุณควรพิจารณาคู่ค้าคู่หุ้นส่วนของคุณให้ดีด้วยค่ะ ว่าอยู่ในสถานะที่มีความมั่นคงแค่ไหน ตรงนี้ก็ไม่ควรประมาทนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองคนรัก คุณลองสังเกตจากความเป็นไปของคู่ครองของคุณก็ได้ค่ะ เขาน่าจะอยู่ในสถานะที่ต้องทำทุกอย่างแบบประคับประคองเช่นกัน ยังไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนอะไรให้เป็นไปดังที่ตั้งใจได้ สังเกตจากคนใกล้ตัวด้วยก็ได้ค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่เกณฑ์เสียหายร้ายแรงอะไรนะคะ แค่จะบอกว่าการขับเคลื่อนมันก็จะเป็นอย่างที่บอกไปนี่แหละค่ะ ทำทุกอย่างได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เกณฑ์นี้นะคะ มันจะมีผลกับคุณก็ต่อเมื่อคุณต้องพึ่งพาผู้อื่นค่ะ ซึ่งถ้าใครทำงานคนเดียว ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ตรงนี้จะไม่ค่อยได้รับผลกระทบอะไรมากนัก อาจจะมีสะดุดติดขัดอยู่ได้บ้างนะคะ ที่เกี่ยวกับลูกค้าของคุณ ขึ้นอยู่กับลักษณะงานของแต่ละคนด้วย ถ้าการทำมาหาได้ของคุณจะต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ ก็อาจจะต้องทำใจเผื่อไว้หน่อยค่ะ ในทุกทิศทุกทางนั่นแหละค่ะ ว่ามันอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหรือว่ามีความล่าช้า และความเป็นภพปุตตะที่ติดตัวดาวพุธมานะคะ ช่วงนี้อาจจะมีแผนทำอะไรร่วมกับใคร ถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ระวังในสิ่งที่เราเตือนไปค่ะ ตกลงกันให้ชัดเจน ทำเป็นลายลักษณ์อักษรได้ก็จะยิ่งดี หรือไม่นะคะ ก็อาจจะเป็นเพียงแค่การเข้ากลุ่มเข้าสังคมทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน เพราะว่าการทำงานของคุณมีการขับเคลื่อนที่เป็นปกตินะคะ อาชีพการงานเป็นตัวส่งเสริมนะคะ การที่คุณจะได้ทำนั่นทำนี่ส่วนใหญ่แล้วเป็นผลมาจากการทำงานทั้งสิ้น ซึ่งมันก็จะนำไปสู่นะคะ เกณฑ์ที่จะได้มิตรใหม่ คนรู้จักหรือว่ากลุ่มสังคมใหม่ๆตามไปด้วย สำหรับคนโสดนะคะ ถ้าจะมีใครเข้ามาขายขนมจีบในช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่ารุ่นราวคราวเดียวนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามีนิสัยเป็นเด็ก และเรานะคะก็จะปิดท้ายกันด้วยที่ดาวศุกร์ค่ะ ที่จะขยับนำร่องเข้าไปอยู่ในภพมรณะนะคะ ที่เราเรียกว่าเป็นวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลง ส่งผลไปที่ดาวพฤหัสแล้วก็มฤตยูด้วยค่ะ ก็จะทำให้ผลไปในทิศทางที่ดีขึ้น ตรงนี้ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีของการสลับตำแหน่งนะคะ ของดาวพฤหัสแล้วก็ดาวศุกร์ เรียกว่าเกษตรแลกเรือน ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมโดยประมาณ ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีที่เข้ามาได้ถูกจังหวะเวลานะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นเกณฑ์ของความพลัดพรากความห่างเหิน การสูญเสีย การเดินทางไกล การโยกย้ายหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งเมื่อดาวประจำราศีเข้าไปอยู่ในตำแหน่งไหน ก็เหมือนกับว่าคุณพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับความหมายที่เราว่ามานี้ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมด บางคนคุณอาจจะกำลังตัดสินใจเด็ดขาดอะไรบางอย่างอยู่ด้วยก็ได้ ซึ่งมันเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ แต่ที่แน่ๆ จะทำให้บางแง่มุมในชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเราจะให้น้ำหนักไปในด้านที่ดีค่ะ ด้วยอานิสงส์ของดาวพฤหัสที่สลับตำแหน่งกัน หรืออย่างน้อยนะคะ ก็ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ เพราะที่จริงนะคะ ภพมรณะนี้ทำให้คุณเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ แต่จากที่หนักก็จะกลายเป็นเบาค่ะ หรือถ้าเป็นโรคที่รักษาได้ยากก็จะได้ยาดีเจอหมอเก่ง หรือถ้าคุณจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็จะแคล้วคลาดนะคะ จากหนักให้เป็นเบาได้เหมือนกัน ตรงนี้มีอานิสงส์ที่ดีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เกณฑ์ของการที่จะได้รับลาภผลจากหลักทรัพย์มรดกของครอบครัว หรือว่าถ้าครอบครัวไหนนะคะ คุณมีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์กงสี รีบจัดการในช่วงนี้นะคะ ความคืบหน้าต่างๆ มันจะเป็นไปในทิศทางที่คุณได้ประโยชน์ หรือว่าได้ตามสิทธิ์ที่คุณควรจะได้ หรือถ้าเป็นเรื่องอื่นๆนะคะ ก็เหมาะที่คุณจะเรียกร้องความยุติธรรมค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณไม่ได้รับความยุติธรรมในเรื่องใดก็ตาม เป็นการสลับตำแหน่งของดาวฝ่ายดีทั้งคู่นะคะ ขอเพียงอย่างเดียวว่าให้คุณทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเท่านั้น คุณย่อมได้รับอานิสงส์ที่ดีบางอย่างไม่มากก็น้อย อีกทั้งนะคะ เป็นเกณฑ์ของต่างถิ่นต่างแดน ชาวต่างชาติการเดินทางไกล บางคนอาจจะมีแผนเดินทางไกลค่ะ อาจจะถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานไปประชุมไปสัมมนา มีลาภผลจากการเดินทาง ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะต่อยอดได้มากแค่ไหน เดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าเพิ่งประมาทในเรื่องของความปลอดภัยกันด้วยนะคะ อีกทั้งยังมีโอกาสที่จะได้เข้าใกล้ศาสนาค่ะ หรือว่ามีแนวโน้มที่จะสนใจในหลักคำสอนทางพุทธศาสนา รวมไปถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การกลับมาเดินหน้าของดาวเสาร์นะคะ อาจจะทำให้คุณได้รับมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบอะไรใหม่ๆ ต้องใช้ความสามารถความรับผิดชอบที่สูงขึ้น และความเป็นภพอริที่ติดตัวดาวศุกร์มา ก็จะทำให้ศัตรูหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดีในช่วงนี้แพ้ภัยไปเองค่ะ ซึ่งการที่ศัตรูจะแพ้ภัยไปเองนั้นหมายถึง คุณจะต้องทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ไม่มีจุดอ่อนหรือว่าข้อบกพร่องให้อริศัตรูของคุณนำไปใช้เล่นงานได้ คนที่มีข้อพิพาทหรือว่ามีคู่กรณีนะคะ มีคู่ความ คุณย่อมได้รับความยุติธรรมหรือว่าได้สิทธิ์ตามที่คุณควรจะได้ อีกทั้งนะคะ อย่าเพิ่งไปขันอาสาเป็นธุระแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นโดยที่ไม่จำเป็น ตรงนี้คุณต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไปนะคะ เราเตือนแบบภาพรวม เพราะว่าบางอย่างบางเรื่องมันอาจจะกลายมาเป็นปัญหากับคุณได้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณที่เจ็บป่วยก็อาจจะเป็นบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยงได้เช่นกันค่ะ อีกทั้งยังคงต้องระวังเรื่องของความสัมพันธ์ จังหวะนี้ยังคงต้องระวังเรื่องของการคบคนนะคะ กับบางสถานะก็ควรที่จะต้องเว้นระยะห่างไว้หน่อย หรือไม่ก็อาจจะมีเหตุให้ต้องห่างเหินกันเป็นการชั่วคราว ตราบใดนะคะที่ดาวยังไม่พ้นภพมรณะไป ยังถือว่าเป็นช่วงของการคัดกรองผู้คน ไม่ว่าจะกับสถานะไหนทั้งนั้นค่ะ จะมีผู้ที่ไม่หวังดีปะปนเข้ามานะคะ ในบรรดาคนที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย แต่จังหวะนี้คุณก็จะรู้เท่าทันนั่นแหละค่ะ ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวดาวอาทิตย์จะย้ายตามเข้ามา บทบาทของภพมรณะก็อาจจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มเติมได้อีกค่ะ สำหรับลัคนาราศีพฤษภนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ดาวประจำราศีของคุณเดินหน้าเป็นปกติตลอดทั้งปี แค่ว่าจะมีบางช่วงที่ต้องโคจรไปเจอกับดาวคู่ศัตรูอย่างดาวเสาร์ก็อาจจะทำให้มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยได้บ้าง ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะ ดาวถูกกำหนดมาแบบนี้ว่าดาวศุกร์กับเสาร์เขาจะมีความเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน เราก็แค่รู้เท่าทันนะคะ แล้วก็หาทางหลบหลีกกันไป รวมไปถึงนะคะ ความเจริญก้าวหน้าของคุณ มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ สิ่งที่พวกคุณได้มากันมันจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นความสามารถล้วนๆ ตรงนี้ภูมิใจได้เลยนะคะ อะไรที่ทำดีอยู่แล้วก็ขอให้รักษามาตรฐานที่ดีเอาไว้ เพราะว่าปีหน้าเราแอบบอกคุณล่วงหน้าไว้ตรงนี้เลยค่ะ สำหรับท่านที่ฟังมาถึงนาทีนี้ ดาวศุกร์จะมีช่วงที่หยุดนิ่งนะคะ พักองศาประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปลายเดือนกุมภาพันธ์ ถึงกลางเดือนพฤษภาคม ถ้าช่วงก่อนหน้าปีใหม่มีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันอะไร ขอให้ทราบไว้ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี แค่ว่าอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ เดินหน้าให้เต็มที่เพื่อไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆที่รอคุณอยู่ แล้วก็อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง รวมไปถึงรักษามาตรฐาน อะไรที่ทำดีอยู่แล้วเราขอให้คุณยึดถือเอาไว้ ทำปัจจุบันให้ดีนะคะ แล้วเดี๋ยวอนาคตมันจะดีเอง และถ้าคุณฟังมาถึงนาทีนี้นะคะ การปลุกเสกตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องของไสยศาสตร์งมงายค่ะ คุณน่าจะเคยได้ยินกับคำว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวกันนะคะ ฉะนั้นจิตใจคือสิ่งที่เราควรต้องให้ความสำคัญแล้วก็โฟกัสเป็นอันดับแรก การปลุกเสกของ S.Sister เราก็ใช้สิ่งนี้เช่นกันค่ะ ซึ่งตรงกับหลักคำสอนในพุทธศาสนานะคะ ที่พยายามให้เราดึงจิตใจที่มักจะเตลิดไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ กลับมาอยู่ที่ลมหายใจ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นหลักของจิตวิทยาหรือว่าวิทยาศาสตร์ ก็นำเทคนิคตามหลักคำสอนนี้ไปใช้ทั้งสิ้นค่ะ อยู่ที่ว่าจะใช้คำจำกัดความเรียกว่าอะไร บางก็เรียกว่าสะกดจิตตัวเองนะคะ บางก็เรียกว่ากฎแรงดึงดูด หรือว่าที่ฝรั่งเขาเรียกว่าการ manifest เชื่ออย่างไรย่อมได้รับผลอย่างนั้น ซึ่งอันนี้จะจริงหรือเปล่าคุณต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ และตรงนี้เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ยังไง เกี่ยวตรงที่โหราศาสตร์นะคะ ก็คือการมองโลกแห่งความเป็นจริงเช่นกันค่ะ การใช้เรื่องของตัวเลขแล้วก็สถิติเข้ามาช่วย แล้วก็เรื่องของบุญบาปที่ติดตัวมาอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะพูดในด้านที่พิสูจน์แล้วก็จับต้องได้ อย่างถ้าใครนะคะมีคำถามกับตัวเองว่า เมื่อไหร่ฉันจะรวยชีวิตฉันจะดี แต่ว่าถ้าการกระทำของคนคนนั้นนะคะ ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คิดแล้วก็อยากให้เป็น ตรงนี้ถือว่านะคะเป็นจิตที่อยู่ในโลกแห่งความฝันค่ะ ไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งตรงนี้สำคัญนะคะ ซึ่งจิตใจของคนเรามีพลังงานนะคะ อาจจะมากโดยที่เรานึกไม่ถึง ซึ่งถ้าคุณสามารถใช้จิตนะคะ จินตนาการด้วยความคิดที่เป็นเหตุเป็นผล ไม่คิดเข้าข้างตัวเองนั่นแหละค่ะว่าง่ายๆ แล้วก็สั่งการนะคะให้กายหรือว่าการกระทำของคุณทำไปในทิศทางเดียวกันได้จริง เช่น เราทุกคนล้วนแล้วอยากมีสุขภาพที่ดีนะคะ ภาพที่เห็นแล้วก็จินตนาการอยู่ในหัวก็คือ เห็นร่างกายนี้นะคะได้ใช้ดูแลคนที่เรารัก เห็นร่างกายนี้นะคะมีกำลังความสามารถใช้ในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อใช้ในการหาเลี้ยงชีพ เห็นร่างกายนี้นะคะได้ไปสถานที่ที่อยากไป เห็นตัวเองนะคะอยากมีเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสักครั้งหนึ่งก่อนตาย ซึ่งถ้าคุณสามารถเอาจินตนาการนี้นะคะ มากำหนดการกระทำทางกายได้จริง ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามค่ะ แต่ละคนย่อมไม่เหมือนกัน นี่ถึงจะเรียกว่านะคะ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวได้อย่างสมบูรณ์แบบ และคำพูดต่อไปที่คุณจะได้รู้จักแล้วก็เห็นภาพหลังจากนั้นก็คือ จิตสามารถเนรมิตชีวิตใหม่ได้จริง เทคนิคนี้คุณใช้ได้กับทุกเรื่องนะคะ หรือถ้าคุณอยากที่จะดึงดูดแต่คนที่มีจิตใจที่ดีเข้ามาในชีวิต ก็แค่ปลุกเสกตัวเองนะคะ ให้ใจดีกับตัวเองก่อนแค่นั้นเลยค่ะ แล้วสิ่งนี้ก็จะเป็นเกราะป้องกันนะคะ กันคนไม่ดีเข้ามาได้เอง และสุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะปลุกเสกตัวเองให้เลิศเลอกันแค่ไหนก็ตาม อย่าลืมนะคะว่าทุกอย่างก็จะอยู่เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น เมื่อมีเกิดก็ย่อมมีดับไปในที่สุด ตามหลักคำสอนทุกประการ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ